มาชินะมานะชินะก่อนนะก่อนนะชิมานะชิก่อนนะให้
ขาดยาปะเนี่ย
Let's get it on. Master of Arms. Thunderbringer.
ไอ้เหี้ยเจอแต่คนปุกป่วงสัตว์เอ้ยมึงเป็นไร
อย่าไปซีทางเดียวเอง มึงเป็นไรสัตว์
มึงบ่นคุยเลยแหละ
Cowabunga.
<laughs>
This'll be rad,
ฮะ
มึงก็บ่นคุยเลย
man.
มึงคุยเลยแหละ
Cowabunga.
แล้วสัตว์คุยอะไร
มึงคุย
มึงคุยเลย
มาดิมาดิมาดิ ตบดิมาตบดิ กลัวที่ไหนวะมาตบดิ
Kamikaze. Hey man, check
เฮ้ยมึงเก่าอย่างวะ
ไอ้ห่า
มึงเก่าอย่างวะ
กูไม่รับพวกมึงหรอก
Totally.
ไอ้เก่าจังวะเก่าจังวะ
มึงก็ตีนอ่ะ
Be rad, man.
ไอ้เก่าจังวะ
มึงก็ตีนอ่ะมึงก็ตีนกว่า
ไอ้กูตีนเหรอ
มึงก็ตีนอ่ะเอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
เอาไงเอาไงเอาวะ
บวกเลยเปล่าบวกเลยเปล่าเอาดิมาดิไอ้เหี้ย
กูต่อยลิงหน้าบวมเลยเนี่ย
เอา
กูห่ำเลยแหละ
This'll be rad, man.
อ้าวเฮีย
เหี้ย มึงแจกหรือไงวะ
เอาวิ่งเข้าไปอย่างนั้นนะเพื่อน ให้มันคนแบบนั้นวะ
ชาโดว์เหี้ย
เออชาโดว์มันกากไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนแล้วเออเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูหน่อยเฮ้ย โอ้ทันเดอร์มึงเป็นอะไรวะเนี่ยมึงไม่ช่วยกูวะ จบเลย
สวยหำ
ไอ้ทันเดอร์มึงไม่ช่วยว่ะจบเลยอย่างเงี้ย แพ้ละแพ้ละ
ช่วยเหี้ยอะไรสัตว์มึง
โอ้จบเลย ไอ้เหี้ยมึงยืนอยู่ใกล้กูอะมึงก็มายืนแทงดิเพื่อน
บ้าเปล่า เลือดมึงเหลือเท่าไหร่เองไอ้เหี้ย
Be rad, man.
อะไรให้กูช่วยยังไงมึงให้กูช่วยยังไง
โอ้มึงก็แทงไงเพื่อน
เอาไม้ตีหัวเหรอ
ยืนแทงไงเพื่อนแทงตายด้วยกันเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงบ้าไปแล้ว
This'll be rad, man.
โอ้โหแทงไอ้สัตว์ มึงบอกชาโดว์เหอะไอ้เหี้ย โว้ยมังกี้
เอาสัตว์ด่ากูคุยเลยเนี่ยกูทำอะไรผิดกูถามหน่อย กูผิดอะไร ฮะมึงให้คำตอบกูได้ไหม กูผิดอะไร
มึงไม่บวกไง
กูผิด
ยืนชิดว่าว
เอาไอ้สัตว์วิ่งเข้าไปตายแล้วบอกให้กูไม่บวก
ไม่ได้
จบแล้วจบแล้วมากูบวกมึงเข้านะมึงเข้านะ
ผิดมึงผิดทุกอย่าง มึงผิดตั้งแต่เลือกมังกี้อะไรเหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์มึงไม่ผิดเลยนะไอ้ตัวลัดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไงกูได้ตัวหนึ่งไร้สัตว์
Man, I'm gonna totally own this game.
ไอ้เหี้ย บอกกูผิดตั้งแต่เรื่อง
กูได้ตัวหนึ่งละไอ้สัตว์มึงดู
ไอ้สัตว์ตัวกากไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นไง
Let's grind.
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งตัว
เอาไอ้เหี้ยนิดเดียวไง
You are legend.
นั่นไงนั่นไงมึงไม่กลับอ่ะมึงทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
จบเฮจบข่าว ไอ้กูตายปะเนี่ยกูจะตายปะเนี่ย
เดี๋ยวกูดีนายให้กูดีนายให้ไม่
กูจะตายปะเนี่ย
เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สัตว์ตายชัวร์ เออเอาดิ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 ไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่า
<laughs>
มึงเมากาวอะมังกี้ไอ้สัส กี้มึงไม่เปิดวะให้เพื่อนอะมึงเปิดดิ
กูเปิดไปกูก็ตายห่าแบบนัดเดียวล่วงแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สัสชาโดก็ได้เอาดิโดดแม่งดิ
ให้มึงให้พี่มึงโดดเลยเนี่ย
เอ้ย มีเพื่อนอยู่ไม่ต้องกลัวครบทุกคน ครบทุกคนครบทุกคน
แต่ละตัวไอ้สัตว์ มึงไอ้ตัวการเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเราเปิดก่อนได้เปรียบชาโด
เฮ้ยชาโดเปิดเลย
เชื่อกูดิ
ชาโดเปิดไอ้เหี้ยได้โดดดิเอออย่างนั้นแหละ
มึงโดดดิมึงโดดดิ ไอ้เหี้ยดูมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไอสัตว์กูกระโดดตัวดิไอ้เหี้ยตาย โอ้ทันเดอร์โอ้อะไรมึงเนี่ย สัตว์เอ้ย
หวย
กูเห็นทันเดอร์แล้วกูอนาถใจแทนเลยว่ะเพื่อน
เปิดสะท้อนน้ำหวย ไม่รู้กูจะตีตัวไหนไอ้สัตว์เลือกไม่ถูก
มามึงรอรัดกูเลยกูบอกเลยมึงรัดแน่มึงได้รัดแน่
กูจะมาบวก เอาดิมาดิเอาแม่งดิ
เออเนี่ยเอาเลยเนี่ย โอ้โหไอสัตว์สุดยอดว่ะเพื่อน
ใจมากเพื่อน
ไอ้เหี้ย เอาเพื่อนบวกเลยบวกเลยโอ้โหอย่างนั้นแหละสวยงาม สวยสวย
โอ้ย
กูช่วยอะไรไม่ได้กูขอโทษ
โอ้โห เอาทำไมมึงไม่ตายวะ
ไอ้สัตว์กูกระโดดออกมาได้ไง
ระวัง
กูช่วยมึงก็เมื่อกี้กูยืนบังให้มึงอยู่เมื่อกี้อะ
มึงนอนตอนไหนวะมังกี้
มึงไม่สังเกตเหรอวะเพื่อน
แพ้เพราะมังกี้
สัตว์โทษกูเฉยเลยกูผิดอะไรกูถามได้ มึงบอกลูกพี่มึงไหมเนี่ยลูกพี่มึงเนี่ยไอตัวแดงเนี่ย
This'll be rad, man. I'll wipe you out, man.
เข้าปะทะตรงนี้
มึงผิดไงมึงพูดมาก
โอ้โหมึงด่าตัวเองก็ได้ไอ้เหี้ย
No goodies for you.
โอ้โหเฮียจบ ทีมจบเลยสัส เอ็ดเปียก เออจบได้ก็ดีขี้เกียจเล่นกับมึงแล้ว
บอกว่ากู เกลียดกับมึงอีกเนี่ย
Your shadow stalks you.
กูรีบแล้วเนี่ยกูรีบแล้วเนี่ย เฮ้ยมัน11 นาทีนี้กดคอนได้ปะ
เอาดิเมื่อกี้บวกว่าเอาดิ
เอาเดี๋ยวเอาแล้วเอาแล้ว
มาดิมาดิมาดิเอาดิกูพาบวกนี่มาดิ
เอามึงบวกยังไงอ่ะเพื่อน
โอ้โหมึงทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้
โอ้ช้ามึงอ่ะมึงไม่สายฟ้าเพื่อน
This would be rad.
Contemptible.
เออมึงสายฟ้าดิเพื่อนสายฟ้าดิสายฟ้าโอ้
โอ้ย
Now then,
มึงไม่สายฟ้าวะเพื่อน
Man, I am gonna totally own
มึงเป็นคนแบบนี้วะฮะ ทำไมคนแบบนี้วะ
ฟ้าสวย
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
กูตายแล้ว
Hey man, check this out.
โอ
เออ้ จบเฮีย
เยี่ยม ไปไปไป
3 นาที
<laughs> ไอสัตว์กูหาอะไรเหี้ย